เพื่อนวันนี้แม่สวยพาทำจะพาเพื่อนๆ ทำขนมมันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆตามไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลย ส่วนผสมของขนมมันวันนี้นะคะ มีมันค่ะ มีมะพร้าวขูดฝอยค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆนำมันมาขูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่ขูดแบบนี้ให้เพื่อนๆนำมันไปปั่นก็ได้ค่ะ มันของเราขูดเสร็จแล้วมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆมาดูส่วนผสมเลยค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ และให้เพื่อนๆนำส่วนผสม และคนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลมาละลายก่อนนะคะ พอคนน้ำตาลละลายดีแล้วเข้ากันดีแล้วให้เพื่อนๆนำไปนึ่งกันได้เลยค่ะ เพื่อนผสมเข้ากันดีแล้วให้เพื่อนๆนำมันไปนึ่งได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆนึ่งประมาณ 30 นาทีนะคะ เมื่อมันของเรานึ่งสุกแล้วให้เพื่อนๆยกลงมาตั้งพักไว้ก่อนค่ะ ประมาณ 5 นาที แล้วค่อยมาตัดเป็นชิ้นค่ะ มันของเราพักไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วให้เพื่อนๆมาดูขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ เอามะพร้าว ใส่ถาดไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะตัดมันเป็นชิ้นมาคลุกได้เลยค่ะ
หยุดก่อน
ดูเลยค่ะเพื่อนๆน่ากินมากๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆตัดเป็นชิ้นๆค่ะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ หรือเพื่อนๆอยากได้ชิ้นใหญ่ๆหน่อย เพื่อนๆก็แล้วแต่ตามใจชอบค่ะ ให้เพื่อนๆเอามะพร้าวคลุกให้ทั่วกันนะคะ แล้วก็จะเสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆวันนี้ขนมมัน ถ้าเพื่อนๆชอบให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่สวยพาทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ